ดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาปลูกผักบุ้งกันเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการ ปลูกผักบุ้งกันนะคะ โดยการแช่เมล็ดก่อนหนึ่งคืน ปกติเรา ก็ปลูกแบบแช่เมล็ดเนาะ บางครั้งก็ไม่ได้แช่นะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งจีนที่เราฝากน้องที่สนิทกันนะคะ ซื้อขึ้นมาให้เนาะ ก็ เราจะกะเอานะคะ ว่าเราจะปลูกประมาณเท่าไหร่ พื้นที่เราน้อยนะคะ ก็จะปลูกประมาณเท่านี้นะคะ ประมาณเท่านี้ก็เวลาเขางอกขึ้นมาก็จะได้เยอะเหมือนกันนะคะ จะปลูกกินครั้งต่อครั้งนะคะ จะไม่ได้แบบว่าปลูกครั้งเดียวแล้วแบบกินได้นานๆ เพราะว่าพื้นที่เรามันน้อยนะคะ ก็จะปลูกผักหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราทำการแช่เมล็ดเอาไว้หนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำการปลูกกันค่ะ ตอนนี้ผักบุ้งของเราก็แช่ครบหนึ่งคืนแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นน้ำสีดำแบบนี้เนาะ ไป เดี๋ยวเราไปทำการปลูกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหากระถางปลูกกันค่ะ บุ้ง ตอนนี้เต็มหมดแล้วนะ ไม่มีที่ปลูก กระถางนี้มันว่างเนาะ เพราะว่ามัน มันตายนะ น้ำมันท่วมขัง ผักบุ้งเขาชอบน้ำ เราก็จะเอามาลงกระถางนี้ ปลูกหย่อมเดียวเล็กๆนั่นแหละ อันนี้เป็นมะระจีน จริงๆเอา เมล็ดมาหยอดเยอะมากเลยนะ มะระจีนแล้วก็เป็น ถั่วลันเตาหวาน แต่ไม่งอกนะคะ มาเดี๋ยวเรามาปลูกผักบุ้งกัน จ้ะ เอาใหม่ ปลูกเป็นแถวดีกว่าไหม ถอนไม้ทิ้งก่อน ถอนไม้ ออกก่อน เดี๋ยวเราปลูกเป็นแถวดีกว่าเนาะ เอาได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ปลูกผักแบบรีบๆมานะ ปลูกผักแบบไม่ค่อยมีเวลา เอาไม้มาปักเอาไว้เพื่อป้องกันน้องเหมียวนะ ถ้าไม่ปักเอาไว้แบบนี้นะคะ เละหมดไม่ได้กิน ปลูกหน้าร้อนตั้งแต่เริ่มต้นหน้าร้อนจนทุกวันนี้ ไม่ได้กินเลย อันนี้ก็ทำแบบนี้ดีกว่า นี่ กลบดิน แล้วเดี๋ยวเรารดน้ำ นี่ก็จะหยอดเอา อัปเดตผักบุ้งค่ะ นี่ผักบุ้งที่เราเอาเมล็ดมาหยอดวันนั้นเนาะ รอดบ้างตายบ้างนะ ดินมันไม่ค่อยดี นี่ กำลังโต ตัวนี้อยู่ด้านในเลย มาอัปเดตผักบุ้ง หลังจากที่เราเอาเมล็ดลงปลูกเนาะ นี่ค่ะ ก็ไม่ค่อยสวยเนาะ แล้วก็โตไม่ค่อยเท่ากันด้วยนะ ดู มันเป็นกระถางน้ำขังนะคะ จริงๆผักบุ้งเนี่ยเป็นพืชที่ชอบน้ำนะ แต่ว่าในกระถางนี้น้ำเยอะทำไมเหลืองเนาะ อาจจะเยอะเกินไปนะคะ ดู เริ่มมีอาการเหลืองแล้วนะ โตไม่ค่อยเท่ากัน เพราะว่าเขาได้รับแสงไม่เพียงพอนะคะ รับแสงที่น้อยมาก เขาไม่ได้รับแสงเต็มวันเนาะ อันนี้ก็คือกระถางที่เราเอาเมล็ดมาหยอดวันนั้นนะคะ แต่ว่ามะกรูดของเรากำลังโตนี่ ก็พอได้เก็บกินเนาะ ไม่สวยแต่ก็พอได้เก็บกินเดี๋ยว เราทำการเด็ดไปสักรอบสองรอบก็คงจะแตกแขนงสวยงามนะคะ อ่า ตัวนี้เหลืออยู่หน่อยนึง เหลืออยู่หย่อมเดียวนะคะ เราถอนทิ้งเนาะนี่ค่ะ ถอนทิ้งแล้วเราก็เอาโหระพา อันนั้นเป็นกะเพรานะคะ แล้วก็เป็นโหระพาปักชำ อันนี้คือปักชำนะคะ เออ อันนี้ปลูกจากเมล็ดเนี่ย สองสามต้นเนี่ย ด้าน ด้านในอ่ะ เป็น เป็นโหระพาปักชำ นั้นก็ปักชำ นี่ ถ้าเราเด็ดรอบนึงสองรอบเนาะ ผักบุ้งเนี่ย เขาน่าจะแตกสวยนะคะ เพราะว่าเราปลูก อ่า ถี่เกินไปเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าพอได้กินนะคะ ไม่สวยไม่งาม ไม่เยอะ เราปลูกนิดเดียวในกระถาง พอได้เก็บกินเนาะ ใส่หมูกระทะ ใส่เนื้อย่าง ใส่ซุกี้นะคะ ผัดอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ อันนี้เราหยอดเมล็ดไปได้หนึ่งอาทิตย์ น่าจะไม่ค่อยโตนะ เพราะว่า เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันร่มนะคะ มันไม่ค่อยมีแสงส่องมาถึง เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่ น่าจะไม่ค่อยโต แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นมดนะคะ เป็นรังมดเยอะมาก มดดำ มดดำเยอะมาก ถ้ามีมดดำเยอะๆนะ มันก็มีผลกระทบเยอะนะคะ เพราะว่ามดดำเนี่ยเขาจะขุดรูอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นดู เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ นี่ อันนี้เป็นรอยมดดำมาขุดหมดเลยนะ ต้นหอมเรากำลังงามๆนะคะ ต้นหอมที่เราปักชำจากสวนรากเนาะ นี่ค่ะกำลังงาม แต่ว่ามาเจอมดดำนะคะ มดดำเขามาทำรังเห็นไหม เป็นรูขุดรูขุดทำรังหมดเลย ตื่นเช้าขึ้นมาทุกครั้งดินมันจะฟูนะคะ ทั้ง ทั้งไส้เดือน ทั้งมดดำ นี่ด้านในเหมือนกัน นี่เป็นต้นกล้าผักคะน้านะคะ ต้นกล้าผักคะน้าของเรา นี่ก็พอมีให้เก็บกินเรื่อยๆนะ อันนี้ยังไม่ได้เก็บสักรอบนะคะ ยังไม่ได้ตัดสักรอบ มันอยู่ในร่มมันก็จะยืดๆแบบนี้นะคะ มันก็ไม่ค่อยสวย เพราะว่าแสงแดดไม่เพียงพอ นี่ เขายาวมาก ถ้าเราไม่มาตัดเขาก็จะเรียวยาวแบบนี้ รอบแรกเราต้องตัดนะคะ แล้วก็ถึงจะมีแตกแขนงออกมาให้เราได้เก็บกินเนาะ ก็ผักบุ้งที่เราปลูกนะคะ ก็พอได้กิน จะให้สวยๆงามๆก็ต้องดูแลเนาะ หมั่นดูแล เอาใจใส่นะคะ ของเรารดแค่น้ำอย่างเดียว น้ำหมักก็ <laughs> เดือนหนึ่งให้บ้างไม่ให้บ้างนะคะ มีเยอะน้ำหมักแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาลงมาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อะนะคะ เอ่อ เป็นช่วงที่คนแถวบ้านเนี่ยเขาทำตึกกัน ก็จะมีคนเดินผ่านเยอะ แม่เจี๊ยบก็ไม่ค่อยลงมา จะมาแบบดึกๆมันก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะ มันก็มืดแล้ว ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้อีกหย่อมนึง หย่อมน้อยๆนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดที่เหลือ เหลือจากเราปลูกที่โน่นแล้วเราก็ไม่รู้จะไปไว้ที่ไหน <laughs> ไม่รู้จะเอาไปใส่กระถางไหนก็เลย แอบเอามาฝากไว้กับกระถางของกวางตุ้ง นี่นิดๆหน่อยๆ นี่ กระถางกวางตุ้งนะ เออ อันนี้เป็นกระถางมะเขือ ดูกำลังงามนะคะ ผักบุ้งกำลังงามเลย อันนี้คือเอามาฝากไว้นะ คือเราเอามาฝากไว้ในกระถาง อันนี้เป็นเผือก อืม อันนี้เป็นเผือก อันนี้คือมะเขือ เป็นมะเขือเปราะ น่าจะเป็นมะเขือเปราะเจ้าพระยา หรือยังไงไม่แน่ใจนะคะ นี่กำลังงามเลยผักบุ้งเรา ก็ถือว่าโอเคเนาะ แค่นี้ก็พอกินนะคะ เพราะเรามีพื้นที่น้อย เราก็ปลูกน้อย แล้วเดี๋ยวเราก็เด็ดยอดเขา เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาให้เราได้เก็บกินเยอะๆ